พรรคโอกาสใหม่จังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดโครงการส่งเสริมการใช้สิทธิและเสรีภาพ แสดงความคิดเห็นแนวทางประชาธิปไตย ต่อการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรีครับ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวัชระเกตุพันธ์ หัวหน้าสาขาพรรคโอกาสใหม่ ได้เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการใช้สิทธิเสรีภาพ แสดงความคิดเห็นตามแนวทางประชาธิปไตย ต่อการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมหลวงสรศักดิ์ อาคารรัตนเทพสตรีชั้น สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี โดยมีนายพีรพงษ์นุชรักษ์ โฆษกสาขาพรรคโอกาสใหม่จังหวัดลพบุรี และสมาชิกพรรคโอกาสใหม่จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมโครงการ ประชาธิปไตยเป็นระบบการปกครองที่อำนาจสูงสุดในการปกครองเป็นของประชาชน และในระบอบการปกครองที่มีหลักการต่างๆ เช่น หลักเสรีภาพ หลักการเสมอภาค หลักนิติกรรม หลักการมีส่วนร่วมทางการเมืองเป็นต้น ซึ่งเป็นเป้าประสงค์ของหลักการก็เพื่อประโยชน์ของประชาชน ดังนั้นในสังคมประชาธิปไตยย่อมต้องมีกลุ่มประชาชนที่มีความคิดและการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามนะครับ การแสดงออกซึ่งความคิดเห็นนั้นต้องไม่เกินกรอบหรือขอบเขตของกฎหมายครับ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ เช่น ประโยชน์สาธารณะ หรือเรื่องความเป็นไปทางสังคม เรื่องที่กระทบต่อคนหมู่มาก เช่น สถานการณ์แก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งให้หน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน เร่งดำเนินการป้องกันและแก้ไขรณรงค์ป้องกันมลพิษทางอากาศ ทั้งส่วนของการเผาในภาคเกษตร ไอเสียจากพาหนะและฝุ่นควันจากภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นพรรคโอกาสใหม่สาขาลพบุรี ได้ตระหนักถึงโทษพิษภัยของฝุ่นละออง ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการใช้สิทธิเสรีภาพ แสดงความคิดเห็นตามแนวทางประชาธิปไตย ต่อการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกฝังเยาวชน นักเรียนนักศึกษา ได้ทราบตระหนักถึงหลักการของประชาธิปไตย ในระบอบการปกครองในการใช้สิทธิเสรีภาพผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ทราบถึงสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมแสดงความคิดเห็นหลักการของหลักประชาธิปไตยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มีความรู้และแนะนำผู้ใกล้ชิดในการป้องกันให้ห่างไกลฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และโดยการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แนะนำถ่ายทอดองค์ความรู้ เฝ้าระวังการเผาพืชเกษตรกรรมในชุมชน โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นผู้นำนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน หนึ่งร้อย คนครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรียบร้อยครับ